ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ หลังจากที่เทียได้โพสต์รูปเกี่ยวกับ เซตครีมฆ่าเชื้อสิวไปนะคะ วันนี้ก็จะมา กล้าท้าลองกันว่า ครีมตัวนี้จะเป็นยังไง ก็หลังจากที่ใช้มา 5 ตัวนะคะ ก็ปรากฏว่าปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียงค่ะ ประสิทธิภาพของครีมก็คือลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยดำ รอยแดง สิว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวผด สิวผื่น สิวอักเสบค่ะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ ก็จุดเด่นของครีมนี้ก็คือ สามารถฆ่าและกำจัดเชื้อสิวแบบถอนรากถอนโคนกันไปเลยค่ะ ก็ครีมนี้ผ่านอย.มาตรฐานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัวเพื่อนแฟนนะคะ ก็สามารถ สั่งจองได้นะคะ ก็ราคาไม่แพงค่ะ แค่เซตละ 890 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ ยังไงเทียก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย